สวัสดีครับผม สวัสดีค่ำวันนี้วันที่ 3 พฤษภาคมนะครับ 3 พฤษภาคม 2564 นะครับผมจะสรุป เกี่ยวกับ เรื่อง Covid-19 นะครับ เมืองไทยเราวันนี้ก็เยอะนะครับทะลุ 2,000 กว่านะครับสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับผม ก็ผู้เสียชีวิตสำหรับวันนี้นะครับ วันที่ 3 ก็ อาจจะ 31 รายนะครับ ยอดผู้เสียชีวิตจาก Covid-19 นะครับ แล้วเรามาสรุปรายละเอียดกันสั้นๆนะครับเอาสั้นๆเลยนะครับผม ก็จะเริ่มกันที่ Singapore นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับขณะนี้ตอนนี้ในสิงคโปร์นะครับ รายงานประจำวันที่ 3 พฤษภาคม 2564 นะครับ สาธารณสุข Singapore อัปเดตเมื่อตอนกลางวันนะครับ ตอนเที่ยงนะครับผม สถานการณ์ Covid-19 ในสิงคโปร์นะครับ ในสิงคโปร์นะครับ ประจำวันที่ 3 พฤษภาคม 2564 นะครับ สำหรับเคสในหอพักคนงานไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับ เป็นศูนย์นะครับผมมีเคสชุมชน 10 รายนะครับ ภายในประเทศนะครับ ที่ติดเชื้อภายในประเทศเป็นเคสชุมชน 10 รายนะครับ แล้วก็เป็นเคสนำเข้านะครับ เคสนำเข้า 7 รายนะครับผม เคสนำเข้า 7 รายนะครับผม แล้วผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อสะสมทั้งหมดในสิงคโปร์ตอนนี้อยู่ที่ 61,235 รายนะครับที่ 61,235 รายครับผม แล้วก็ ข้อมูลของวันที่ 2 นะครับ ที่ได้ออกจากโรงพยาบาลก็ 21 รายนะครับผม แล้วก็ที่รักษาหายแล้วทั้งหมดก็ 60,000 กับ 786 รายนะครับ ที่กำลังรักษาอยู่ตอนนี้ก็ 126 รายนะครับ 126 รายยังรักษาอยู่บวกกับ บวกอีก275 นะครับ 275 นี้เป็น อยู่ในขั้นตอน recover นะครับสำหรับในห้อง ICU ก็ไม่มีนะครับผมเป็นศูนย์นะครับ ยอดผู้เสียชีวิตในสิงคโปร์นะครับเพราะ Covid-19 นะครับเริ่มตั้งแต่มีการระบาดมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดก็ 31 รายครับผม ครับสรุปในสิงคโปร์ก็มีเท่านี้นะครับผม มีเคสชุมชนนะครับ 10 ราย แล้วก็มีเคสนำเข้า 7 รายนะครับผม โอเคนะครับ เราไปต่อที่สถานการณ์ที่เมืองไทยของเรานะครับ จาก รายงานของ ศูนย์ Covid-19 ในเมืองไทยเรานะครับผม ข้อมูลจากศูนย์ควบคุมสถานการณ์ Covid-19 ในประเทศไทยนะครับผม สำหรับยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้นะครับ ผู้ป่วยรายใหม่วันนี้นะครับ ในวันที่ 3 พฤษภาคม 2564 นะครับ 2,041 รายนะครับผม 2,041 รายนะครับ ใน 2,041 รายนี้ผู้ป่วยรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการนะครับ 1,943 รายนะครับ อีก 97 รายนี้เป็นค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนนะครับผม และผู้เดินทางมาจากต่างประเทศที่ ตามช่องทางธรรมชาติไม่พบนะครับผู้เดินทางมาจากต่างประเทศเข้าสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้1รายนะครับรวมทั้งหมดก็เป็น 2,041 รายครับผม ครับ แล้วก็ยืนยันผู้ป่วยติดเชื้อสะสมในเมืองไทยตอนนี้ที่ทะลุ 70,000 แล้วนะครับผม 71,000 กับ 25 รายนะครับผม 71,025 รายนะครับผมที่เมืองไทยนะครับสำหรับผู้ป่วยที่หายแล้วก็ วันนี้ก็ได้รับการรักษาหายมีข้อมูลยืนยันว่า 1,726 รายนะครับรวมทั้งหมดก็ 40,984 รายนะครับที่รักษาหายนะครับผู้ป่วยที่ยังรักษาอยู่ในตอนนี้ก็ 29,765 รายครับ 29,765 รายนะครับผม แล้วก็ ยอดผู้เสียชีวิตวันนี้ 31 รายนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดเพราะ Covid-19 ในเมืองไทยนะครับ276 รายนะครับ ผู้ที่ได้รับวัคซีนแล้วนะครับ สะสมนะครับที่ได้รับวัคซีนแล้วทั้งหมดก็ 1,486,907 นะครับผม ผู้ที่รับวัคซีนนะครับ ก็สถานการณ์เมืองไทยเราก็ยังน่าวิตกน่ากังวลนะครับระมัดระวังดูแลสุขภาพนะครับผมก็มีรายงานเพียงแค่นี้นะครับผมสำหรับวันนี้สรุปกันเพียงนี้แค่นี้นะครับเมืองไทยเราติดเชื้อรายใหม่ 2,000 กว่านะครับวันนี้ 2,041 รายยอดผู้เสียชีวิตเฉพาะวันนี้ 31 รายนะครับผู้เสียชีวิตทั้งหมดก็ 276 รายนะครับ รวมยอดนะครับสำหรับ Singapore ก็ไม่พบผู้ติดเชื้อในหอพักนะครับในหอพักคนงานมีแค่ชุมชน 10 รายแล้วก็มีเคสนำเข้า 7 รายนะครับเท่านั้นนะครับยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมด 31 รายนะครับผม โอเคนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ไม่ค่อยมีเวลาผมเลิกงานพอดีนะครับผมออกมาอยู่หน้าประตูโรงงานพอดีได้ทำนะครับก่อนจะกลับหอพักนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะรีบกลับหอพักตอนนี้เลยนะครับผม ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับผม โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่มารับชมให้กำลังใจขอบคุณคนใหม่ที่เข้ามาเพื่อนใหม่นะครับเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ